มาแล้วครับ สวัสดีตอนเช้าสำหรับชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆท่านด้วยนะครับผมมาแล้วนะครับ โอ้โห ตื่นเช้ามาครับก็มีข่าวที่เป็นที่น่ายินดีนะครับ ยินดีด้วยสำหรับชาวปืนใหญ่อาร์เซนอลหลายๆคนนะครับชาวเดอะกันเนอร์สที่ตอนนี้เนี่ย ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเปิดตัวซินเชนโก้ครับเรียบร้อยแล้วนะครับเซ็นสัญญา 4 ปีนะครับค่าตัวก็ 30 ล้านปอนด์นะครับบวก add-on อีก 2 ล้านปอนด์ด้วยนะครับมาแล้วนะครับเข้าสุมปืนสำหรับซินเชนโก้มาฟังรายละเอียดกันหน่อยนะครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับประกาศคว้าตัวโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก้แบ็กซ้ายตัวใหม่มาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้อยู่ที่ 30 ล้านปอนด์มี add-on อีก 2 ล้านปอนด์ครับพร้อมสัญญายาวถึงปี 2026 นะครับ ดาวเตะวัย 25 ปีอย่างซินเชนโก้เนี่ยถือเป็นแข้งที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกและระดับชาติ หลังเล่นให้ทีมเรือใบสีฟ้าไปแล้ว 128 นัด และทีมชาติยูเครนอีก 52 นัดนะครับ ด้านมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยพูดถึงลูกทีมคนใหม่เอาไว้ว่า
เราดีใจมากนะซินเชนโก้เนี่ยเป็นนักเตะคุณภาพสูง ที่จะเข้ามาเป็นทางเลือกด้วยความสามารถที่หลากหลาย ซินเชนโก้เนี่ยถือเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ถนัดเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ ก่อนพัฒนาฝีเท้าเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแล้วก็กองหลังผมชอบเขามากเลย
อันนี้ก็คือคำพูดนะครับของมิเกลอาร์เตต้าครับกุนซือของอาร์เซนอลนะครับสตาร์ทีมชาติยูเครนอย่างซินเชนโก้ครับเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของชัคตาร์โดเนตครับย้ายไปเล่นให้กับอูฟ่าในสโมสรในรัสเซียในปี 2015 ผลงานเขาเนี่ยโดดเด่นครับจนถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับดึงมาร่วมทีมในปี 2016 ก่อนถูกปล่อยยืมไปหาประสบการณ์กับ PSV Eindhoven ครับในซีซั่น 2016 ถึง 2017 และกลับมาร่วมงานกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลต่อมานะครับสำหรับซินเชนโก้เนี่ยเป็นการเสริมทัพรายที่ 5 ของมิเกลอาร์เตต้าในซัมเมอร์นี้ หลังจากได้แมตต์เชเนอร์ มาควินยอสฟาบิโอ วิเอล่า แล้วก็กาเบรียลเชซุสนะครับ โอ้โห ก็เรียบร้อยครับ เข้าถ้ำปืนแล้วสำหรับซินเชนโก้ครับ ก็เป็นนักเตะคนที่ 2 ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่ไปร่วมงานกับอาร์เซนอลในซัมเมอร์นี้ คนแรกที่ไปก่อนก็คือกาเบรียลเชซุสนะครับ ตอนนี้ก็เป็นซินเชนโก้ที่ตามไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้ของดีมีคุณภาพอย่างซินเชนโก้ไปก็ถือว่าโอ้โหแกร่งขึ้นมาเยอะแน่ๆสำหรับอาร์เซนอลในที่ฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ครับเป็นตัว backup ของแมนซิตี้และเป็นตัวแบกเลยนะครับของทีมชาติยูเครนนะครับก็คือว่าของดีแจ่มจันทร์เมืองพิจิตรนะครับสำหรับซินเชนโก้ก็ยินดีด้วยครับสำหรับสาวกของชาวเดอะกันเนอร์สนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงเช้าแบบนี้ครับสวีดัส สวัสดีครับ